นะครับนี่ก็เฮาก็มาถึงคันที่2นะครับผมอยู่ที่อำเภอกระนวนนะครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับผม มองนี่ผมแล่นผ่านประจำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมตรงนี้ครับ ตลาดขายของป่านะพี่น้องตรงนี้ มาจากพุ่นละครับทั้งกระนวนทั้งพุ่นละครับ อันนี้ก็สิกลับโคราชออกขวาเลยนะครับผมทีนี้ผมมาแล่นดูอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น L45 นะครับผม08เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นรถรุ่นเก่านะครับตัวนี้ L45 นะครับ กระนวน น้ำพองนะครับน้องหันน้องก็เรียนพันกระนวนมานะครับ รถแล้วหลายคันแห้งพี่น้อง นี่เบาะก็เป็นเบาะรุ่นใหม่พี่น้องเด้อนะครับ รุ่นนี้มันพิเศษนี่จักหน่อยครับมัน สินุ่มดีพี่น้องเด้อมันสินุ่มดีนะครับ นี่สามารถเปิดแล้วก็พับได้นะครับเบาะรุ่นใหม่ครับ นี่ พับหน้าพับหลังได้นะครับผมตัวนี้ทำความสะอาดง่ายครับเบาะรุ่นนี้ นี่ครับ ก็เป็นโครงสร้างนะครับผมต่างๆถ้าผู้ใดมีรถรุ่นนี้ ตั้งแต่30 34นะครับผม45นะครับมันจะเป็นรถรุ่นเก่า แต่ว่าอูเฮาติด ตั้งแต่28แรงขึ้นมาเลยนะครับ28แรงจนไปฮอด บักรุ่น100กว่าเลยนะครับสำหรับคูโบต้านะครับผม แล้วก็พวก จอห์นเดียร์นะครับเขาก็ติดนะครับ ตอนนี้ก็มีจอห์นเดียร์อยู่ที่อำเภอเพ็ญนะครับกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ จอห์นเดียร์ รุ่นน้อยครับ36แรงนะครับผมจอห์นเดียร์ก็สิซ้ำกันกับคันนี้นะครับจอห์นเดียร์36แรงนะครับเป็นคันแรกที่ผมสิไปเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งเพราะว่าส่วนมากผมสิเฮ็ดแต่รุ่นใหญ่นะครับ เพราะว่าส่วนมาก ไอ้งานไอ้จอห์นเดียร์ที่เขาเจ้าสั่งมันมีแต่รุ่นใหญ่เข้ามานะครับรุ่นน้อยผมบ่ทันเคยเฮ็ดแต่ว่าก็เฮ็ดคิดว่าก็เฮ็ดได้คือเก่าครับรุ่นน้อยมันก็สิโครงสร้างซ้ำๆกันนี่แหละ จอห์นเดียร์อยู่อำเภอเพ็ญแล้วก็ยันมานะครับ อยู่ที่ อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะครับ <coughs> อีกประมาณจัก2มื้อนะครับอาจจะได้เดินทางขึ้นไปทาง พุ่นละครับผมทางอุดรนะครับ แต่ว่าก่อนที่ขึ้นไปให้ผมไปส่ง อำเภอบ้านกวดนะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์ก่อนนะครับผม47แรงนะครับตัวนั้นก่อนนะพี่น้อง นี่ก็2คันนะครับงานสบายๆเพราะว่าเฮาเคยเฮ็ดนะครับ ช่วงงานพีคๆนะครับเฮาเฮ็ดมา แบบมื้อนึงอ่ะ4คันก็มีนะครับหรือมื้อนึง3คันนะครับออกรอบละ6เครื่อง6เครื่องนะแต่ช่วงนี้ก็ซอบๆลงก็ สิถือกอยู่ ตกมื้อละเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาเรื่อยๆครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้าก็ ปลูกมันหลายครับบางหันก็ พวกผมไปติดอยู่ไอ้หนองกรุงศรีเขาเจ้าก็ส่วนมากปลูกมันนะครับหลายเลย ปลูกมันหลายเลยนะครับแล้วก็อยู่นี่กำลังปลูกมันเบิดบ้านนะครับ แถวนี้เพราะว่าฝนมันลงแล้วเขาเจ้าปลูกมันนะครับ ส่วนถอนน่ะกับน้อยมากนะครับที่เขาถอนมันนะครับ คนส่วนมากที่ไปสร้างเครื่องยกมันช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับซึ่ง นะครับอูทุกอูอังเบิดแท้ล่ะครับบ่ต้องห่วงช่วงนั้น แต่ว่าช่วงนี้ก็ หานังคนเกษตรกรเขาเจ้าก็สั่งไปติดไว้นะครับ จังคันว่าหันเพิ่นบ่ทันได้กู้เพิ่นก็สั่งไปติดไว้นะครับ ติดไว้นะครับ ถึงเพราะว่าแป๊บเดียวมันก็จะได้ถอนนะครับ อีกบ่โดนบ่เกิน 2-3 เดือนก็ได้ถอนมันแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับ บ่ได้ว่าโดนนะครับ บ้านหยังโบราณนี่ บ้านน้ำเย็น โอ้ ดงเย็น มื้อนั้นอ้ายมาซื้ออันบักแตงโมอยู่นี่แหละนะ อ้ายมาติดจากกัน ติดจากกระนวนมา บ้านหยังคือต่อ ที่เฮาติดมื้อนั้นแหม เออ ไปติดบ้านปราสาท อยู่ไอ้กาฬสินธุ์ ขี่ผ่านมานี่ ขอนแก่นเด้ กระนวน เออ กระนวนคือกัน ฮู้จักบ้านปราสาทบ่ ฝั่งถนนใหญ่ไปทางพุ้น บ้านปราสาท แล้วก็ขี่มาจอด <coughs> มาจอดซื้อแตงโมอยู่นั่นแหละ บ้านนั้นมันห้าเครื่องแล้วบ่ต่อแม่นบ่ มันนั่นหลายหมู่บ้านรวมกันนะครับ แถวนั้น <coughs> โอเค พี่น้อง ค่อยจะเบิ่งนะครับ หลังจากเขาติดตั้งมานะครับ ประมาณจักชั่วโมงกว่าก็เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นรถรุ่นเก่านะครับ L4508 นะครับ แล้วเราติดทดสอบเบิ่ง รถเรามีหลายคันนะครับพี่น้อง รถวัยรุ่นหยังสิล่ะ พอ
แต่ว่าซื้อในการเงินเจ้าของซื้อเองเด้ ไปหามารับจ้าง
ครับ
หารับจ้างมาก็ซื้อเอา
มาเก่าติ เป็นวัยรุ่น ครับ ครับ สูงพี่น้องเด้อ ยกสูงนะครับ อันนี้เราเอามายกใน ยกใส่ตะลี่นะครับตัวนี้ แล้วก็บอกหน้าด้วย เออ ลงอยู่ ลงอยู่ ขึ้นมามีใบดันพี่น้อง เอาขึ้นอีก สุดเลย ว้า นะครับ โอ้ย ท่อไหม เอาอีก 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 มักท่อ แต่ว่ากอกับพอดีครับ สามารถเอาเข้าไปได้อีกนะครับ <laughs> ไป เอาอีก เอาอีก แสบหูดีปะ เอาเสื่อไปแล้วเนี่ย แม่แล้วซื้อผ้านำสามผืนครับ อีก อีก เออ มัน <laughs> ปะ คือคันอยู่บ้านแถววัดที่นี่ไหม <laughs> บ้า เอาละวะ เพิ่นขายของบ่ได้ขายดอก เบิ่งทรง ซุมนี้เฮ็ดหยังกันวะที่เนาะ นี่ครับ ก็คือเก่าพี่น้องเด้อ คือเก่าเฮานั่นแหละนะครับ คือคันว่าหั่นนะครับ แต่ว่าต่างที่รุ่นนะครับ ว่าหั่น 50 อันนี้ 45 นะครับ สองคันนะครับ เสร็จแล้วกลับบ้านก็สิไปบ้านไอ้บุรีรัมย์นะครับผม มื้ออื่นนะครับ ไอ้บ้านกวดนะครับ บุรีรัมย์นะครับ เป็น 47 แรงคันเดียวนะครับผม
เฮ็ดดีๆ โลด รับรองหมู่เจ้าสิได้มาติดอีกนะ
แม่นบ่แม่
แม่น
โอ้ย ก็เฮ็ดดีเท่าที่เฮ็ดได้แล้วแม่ <laughs> ครับ ติด ครับ ครับ ก็มีเสื่อเด้อพี่น้องเด้อ เสื่อนะครับ เสื่อแถม
แม่น
มีเสื่อ
คนมันมักง่ายเด้อ
นี่ครับ แถมนะครับ แถมเสื่อสองตัวเด้อแม่เด้อ ครับนี่ นี่ครับ พยาบาลเราไปสีข้าวพี่น้องเด้อ พยาบาลยังเกาะแก้ข้าวไปลงสีนะ <laughs> เออ เออ พยาบาล <laughs> แล้วเป็นพยาบาลนะ ตรงนี้ก็สิเป็นหม่องขายไอ้นั่นนะครับพี่น้อง ขายของป่านะครับ หน้าเฮาเป็นบ้านหยังก็คือแม่ ผมก็ลืม
บ้านดงเย็น
บ้านดงเย็นนะครับ ตลาดขายของป่าชื่อหยังก็คืออยู่นี่นะ ตลาด
ตลาดของป่าบ้านดงเย็น
ครับ ตลาดของป่าดงเย็นนะครับ บ้านเราอยู่ข้างหลังหม่องเพิ่นขายเลยนะครับ เนี่ย
อำเภอน้ำพอง
ครับ อำเภอน้ำพองนะครับผม ตำบลบัวใหญ่ ครับ บ้านพ่อใหญ่บ้านดงเย็นมาเลยครับพี่น้องมาเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เรายากแต่นำสีไปสีข้าวอยู่นะครับ พ่อใหญ่บ้านก็ได้ นี่ กะรถรุ่นเก่ากะติดให้ได้พี่น้องเด้อ ติดให้ได้คือเก่านะครับพี่น้อง นี่ กะเพิ่นก็สิเอาไปยกมันแต่ของแน่ ปีนี้มันเกือบสิเบิดเบิดทุกคนแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ากะเหลือแต่มันที่ว่าเขาเจ้าเอาไว้ไอ้เฮ็ดพันธุ์นะครับ ผู้ละ 5 ไร่ 10 ไร่ แล้วก็ของพี่ของน้องนะครับ ก็รวมๆ กันก็สิหลายไร่เติบพี่น้องนั่นล่ะ ก็สิพอจะปลูกเสร็จปุ๊บ เพิ่นเอาดูกมันเบิดปั๊บ เพิ่นก็สิถอนต่อนะครับ ถอนหมู่ที่เพิ่นเอาไว้แนวนะครับ ส่วนมากนะครับ ที่ผมเห็นนะครับ ระหว่างทางที่ผมเดินทางมากาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด สารคามนะครับ ส่วนมากสิเป็นมัน พันธุ์มันนะครับ แต่แล้วพอถ้าเขาเจ้าปลูกเสร็จ ฝนลงแม่นบ่ พอฝนลงปุ๊บ เพิ่นปลูกปั๊บ พอปลูกปุ๊บ เพิ่นก็สิถอนนะครับ บ่หลายดอกครับ ผู้ละ 5 ไร่ 10 ไร่นะครับ คนละเจ้าสองเจ้าไปนะครับ คุณของพี่ของน้องนะครับ ส่วนมากเลยนะครับ ตัวนี้นะพี่น้อง ถ้าผู้ใดนะครับ สนใจนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับผม แอดไลน์ด้วยเบอร์โทรนะครับ 0981523040 นะครับ แล้วก็แอดไลน์อีกเบอร์หนึ่งก็คือ 0613783268 หรือเพื่อที่เข้าไปติดตามใน YouTube นะครับผม YouTube ก็มีนะครับผม นี่พิมพ์คำว่า อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะพี่น้องเด้อครับผม มันจะมีวิดีโอนะครับ เกือบ 1,000 คลิปนะครับพี่น้อง เกือบ 1,000 คลิปเลยนะครับ เพราะว่าช่องนี้ผมเพิ่งเฮ็ดได้ปีเดียว แต่ว่าคลิปวิดีโอเฮานะครับ เกือบ 1,000 คลิปแล้วนะครับ แต่ว่าช่องนี้นะครับ ผมลงไปหลายหลายร้อยคลิปคือกันนะครับนี่ มันจะเป็นรุ่นเก่าๆ นะครับ ช่องลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับ เข้าไปเบิ่งได้ทั้งสองช่องเลยนะครับ ครับ พิมพ์คำว่าอู่ไพฑูรย์การเกษตรขึ้นเบิดทุกอย่างเลยพี่น้อง ขึ้นเบิดเลยนะครับ บ่ว่าแต่จะเป็น Facebook TikTok YouTube นะครับผม ขึ้นเบิดเลยนะครับ วันตะพิมพ์ชื่ออู่เฮานะครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตร พี่น้องจำให้ขึ้นใจนะครับ โอเค พี่น้อง จั่งไปพ้อกันอยู่อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม คันต่อไปนะครับ มื้ออื่นนะครับเด้อ